เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับท่านที่รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด่นลาวงวดวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เลขเด่นประจำวันงวดนี้เข้านะคะ 1771 และขอแสดงความยินดีนะกับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ เกิดวันจันทร์ พุธกลางวัน วันศุกร์ พุธกลางคืนนะคะ ได้รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด็ดประจำวันเกิดนะคะ ขอแสดงความยินดีค่ะ สำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันพุธที่ 27 พฤศจิกายน 2567 มีเลขมงคลดังนี้ 12567 สำหรับการเสริมดวง เลขมงคลประจำวันเกิด และสื่อนำโชคประจำวันเกิดของท่านที่เกิดในแต่ละวันนะคะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ธุรกิจการงานการค้าการขายยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่บางธุรกิจก็อาจจะมีสะดุดบ้างนะคะ ดังนั้นให้เสริมดวงในการทำบุญโลงศพทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ อายุคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตในช่วงนี้ก็เป็นสื่อให้กับคนวันอาทิตย์ สำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ 13890 สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ มีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถนะคะ กับงานหรือกับธุรกิจที่ยังไม่เคยทำนะคะ มีจังหวะดีๆเข้ามา มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา เสริมดวงโดยการให้ทำบุญเกี่ยวกับความรู้ อุปกรณ์การเรียนทุนการศึกษาตามโรงเรียนต่างๆ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ 4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อนะคะ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ 14597 ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าบรรยากาศในการทำงานนะบรรยากาศในการค้าการขายรู้สึกวุ่นวายนะคะ ดังนั้นให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจอย่าใช้อารมณ์นะคะ เสริมดวงในการให้ทำบุญกับมูลนิธิต่างๆนะร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึง เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อนะคะสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร 12567 สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ หากช่วงนี้หน้าที่การงานการค้าการขายนะคะกำลังมีปัญหาอยู่ ก็จะได้รับการแก้ไขในเร็ววันนี้ ดังนั้นนะคะเสริมดวงโดยการให้ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างห้องน้ำนะตามวัดวาอารามต่างๆ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ ทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนก็เป็นสื่อนะคะสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน 17638 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนช่วงนี้นะคะ คุณจะมีความรู้สึกว่างานค่อนข้างหนัก แต่ผลประโยชน์ที่ได้รับนั้นคิดว่าไม่ค่อยคุ้มค่า ให้ระวังในเรื่องของคู่แข่งด้วยนะคะ ระวังในเรื่องของการถูกเข้าใจผิด การถูกเอาเปรียบ ดังนั้นนะคะ คนวันพุธกลางคืนให้เสริมดวงโดยการทำบุญกับคนแก่ ทำบุญกับคนพิการนะ หรือคนตาบอดนะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน 91582 สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้จังหวะดีโอกาสดีเข้ามาแล้วนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในหน้าที่การงานที่คุณทำอยู่นะคะ เสริมดวงในการให้ทำดีกับแม่ขอพรแม่หรือโอนเงินให้แม่เป็นการเอาเคล็ดนะเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนให้แม่เป็นสื่ออายุแม่เป็นสื่อนะคะสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพฤหัส 31286 สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ในช่วงนี้ให้ระวังปัญหา การถูกใส่ร้าย การถูกนินทานะคะ อย่าใช้อารมณ์วู่วามในการตัดสินใจนะ อย่าใจร้อนนะคะ เสริมดวงโดยการให้ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ เลขที่บ้านเลขที่ที่ทำงานเป็นสื่อนะคะ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันศุกร์ 18059สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้ดวงชะตาฟ้าเปิดนะคะ มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่จับธุรกิจใหม่ๆนะคะ เสริมดวงโดยการทำบุญเกี่ยวกับเด็ก โรงพยาบาลเด็ก หรือมูลนิธิเด็กต่างๆ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ ทะเบียนรถที่คุณใช้อยู่เป็นประจำหรือนั่งเป็นประจำเป็นสื่อนะคะ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันเสาร์ 19725ในด้านการเสี่ยงโชคนะคะ หมอไก่ขอแนะนำนะคะ ให้ทุกท่านพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิดนะคะ และเลขเด่นเลขมงคลประจำวันนะคะ สำหรับท่านที่ชอบดูดวงชอบการเสี่ยงโชคชอบในเรื่องของตัวเลข หมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคล สีมงคล คำทำนายฝันและการตรวจผลรางวัล ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชค ขอเป็นกำลังใจ และขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ขอให้ปังๆ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ